ครับก็สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูอีกแล้วนะครับคุณครู Peach กับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการบวกจำนวนนับนะครับนักเรียน ตัวอย่างโจทย์ข้อที่หนึ่งครับร้านทองแห่งหนึ่งนำทองคำมูลค่า หกหมื่นสามพัน บาทมาทำเป็นสร้อยคอโดยคิดกำเนิด สามพันหกร้อย บาท ร้านทองจะต้องตั้งราคาขายสร้อยคอเส้นนี้อย่างน้อยเท่าใด โดยการนำเสนอนะครับคุณครูจะนำเสนอสองรูปแบบ แบบแรกที่คุณครูทำให้ดูเสร็จแล้วนั่นก็คือการใช้ลูกคิดครับ จากโจทย์ให้นักเรียนระบายสีลูกคิดด้วยสีเหลืองแสดงมูลค่าของทองคำและระบายสีแดงแสดงค่ากำเนิดนะครับ คุณครูก็ทำรูปให้ดูแล้วครับทีนี้ให้นักเรียนช่วยคุณครูทำในรูปแบบที่สองก็คือการตั้งบวกครับ ข้อสังเกตนะครับการตั้งบวกเราจะเริ่มบวกตั้งแต่หลักหน่วยก่อนนะครับย้ำนะครับตั้งแต่หลักหน่วยหรือหลักที่อยู่ขวามือ เริ่มครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ครับ ศูนย์บวกหกได้หกครับ สามบวกสามก็ได้หกครับแล้วหกไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเพราะฉะนั้นครับคำตอบข้อนี้ร้านทองขายสร้อยคอทองคำราคา หกหมื่นหกพันหกร้อย บาทครับ ตัวอย่างการหาผลบวกแบบไม่มีการทดนะครับการบวกจำนวนนับสองจำนวนให้นักเรียนนำหลักเดียวกันมาบวกกันโดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนครับดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งครับ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยสิบสอง บวกกับ สี่พันสามร้อยหกสิบห้า ครับ ให้นักเรียนนำหลักหน่วยมาบวกกันก่อนนะครับอยู่ทางขวามือ ไปครับสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดครับ หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดครับ สามบวกสามเท่ากับหกครับ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าครับและสี่ไม่มีตัวบวกครับก็ดึงลงมาเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ มาดูตัวอย่างต่อไปครับ ห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยสิบห้า บวกกับ หกหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ก็เหมือนเดิมครับหลักการเดิมเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนครับ ห้าบวกหนึ่งได้หกครับหนึ่งบวกห้าได้หกครับ สองบวกเจ็ดได้เก้าครับแปดบวกศูนย์ได้แปดครับ สองบวกหก ได้แปดครับเจ็ดและห้าไม่มีตัวบวกครับดึงลงมาได้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ ห้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบหก ครับ คราวนี้ให้เด็กๆลองทำโจทย์นะครับ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดพันสามร้อยสี่สิบหก บวกกับ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าร้อยสามสิบสอง ครับ สำหรับนักเรียนคนใดได้คำตอบแล้วพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาดูเฉลยกันครับข้อนี้ดูนักเรียนจะถูกหรือเปล่า ข้อนี้เฉลยออกมาแล้วตอบ เจ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ นี่เป็นคำตอบนะครับ ต่อไปครับตัวอย่างการหาผลบวกแบบมีการทด วิธีการทำก็คล้ายๆกับการบวกแบบไม่มีการทดนะครับ จะเพิ่มมาแค่ถ้าผลบวกในหลักใดของนักเรียนครบสิบหรือมากกว่าสิบ ให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปรวมกับผลบวกในหลักทางซ้ายนะครับ มาดูตัวอย่างครับ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปด บวกกับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ วิธีการก็คล้ายๆกับการบวกแบบไม่มีการทดนะครับ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน แปดบวกหนึ่งครับได้เก้า ศูนย์บวกเก้าครับได้เก้า เก้าบวกห้าครับ ก็ได้สิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้นสิบสี่เป็นตัวเลขที่มากกว่าสิบครับ เราก็จะต้องไปทดทางซ้ายมือ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะใส่สี่ทดหนึ่งครับ เด็กๆอย่าลืมตัวทดนะครับ ต่อไปครับ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดรวมกับทดหนึ่งเป็นสิบสองครับ ก็ใส่สองทดหนึ่ง ต่อไปครับ สามบวกสองเท่ากับห้าครับ ทดหนึ่งเป็นหก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ เก้าแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า บวกกับ แปดหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ เริ่มที่หลักหน่วยครับ เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบครับ เพราะฉะนั้นครบสิบพอดี เราก็จะใส่ศูนย์แล้วก็ทดหนึ่งครับ ต่อไปครับ ห้าบวกสองได้เจ็ด ทดหนึ่งเป็นแปดครับ แปดบวกแปดครับ ได้สิบหก เพราะนั้นใส่หกทดหนึ่งครับ สองบวกกับห้าได้เจ็ดทดหนึ่งเป็นแปดครับ ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามครับ ใส่สามทดหนึ่ง และเก้าไม่มีตัวบวกครับ แต่มีตัวทดได้เป็นสิบ เราจะเห็นว่าข้างหน้าของเก้าเนี่ยไม่มีเลขแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ผลลัพธ์เป็นสิบเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งพัน อ่าขอโทษครับ ตอบ หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ ครับ อ่าข้อนี้ให้นักเรียนลองฝึกดูนะครับ โจทย์ก็คือ ห้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น การแสดงวิธีหาผลบวกครับ ข้อนี้โจทย์คือ ห้าสิบแปดล้านสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บวกกับ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ เพราะฉะนั้นมาดูส่วนประกอบของโจทย์กันครับ ข้างหน้าครับซ้ายมือสุดของหน้าเครื่องหมายบวกก็เราจะเรียกว่าตัวตั้งครับ หลังเครื่องหมายบวกเราก็จะเรียกว่าตัวบวกครับ ต่อไปวิธีทำบรรทัดแรกครับให้นักเรียนนำตัวตั้งมาเขียนก่อนนะครับ ก็นำเลขตามตัวตั้งมาเขียนเลยครับต่อไปครับบรรทัดที่สองตัวบวกให้นักเรียนเริ่มใส่เลขจากทางขวามือก่อนนะครับเพื่อที่หลักของนักเรียนจะได้ตรงกันไม่สับสนเวลาบวกครับ ห้าในหลักหน่วยครับ หกในหลักสิบ หนึ่งในหลักร้อย แปดในหลักพันครับ สี่ในหลักหมื่นและห้าในหลักแสนครับ จากนั้นครับก็ให้นักเรียนทำการหาผลบวกโดยไล่จากหลักทางขวามือก่อนหรือหลักหน่วยก่อนครับ สี่บวกห้าครับได้เท่ากับเก้า เจ็ดบวกหกครับได้สิบสามก็ใส่สามทดหนึ่งครับ ต่อไปครับหกบวกกับหนึ่งได้เจ็ดรวมตัวทดอีกหนึ่งเป็นแปดครับ ต่อไปครับที่หลักพัน ห้าบวกแปดครับได้สิบสามเพราะฉะนั้นก็ใส่สามทดหนึ่งเหมือนเดิมครับ ต่อไปครับ เก้าบวกสี่ได้สิบสามครับแต่ว่าเรามีตัวทดอยู่ข้างบนเลขเก้าด้วยคือหนึ่งครับเพราะนั้นสิบสามทดหนึ่งเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งครับ ต่อไปครับสี่บวกกับห้าได้เก้ารวมตัวทดหนึ่งเป็นสิบครับเพราะนั้นใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เพราะนั้นข้อนี้ดูครับแปดส่วนบรรทัดของตัวบวกนั้นไม่มีจริงๆก็คือเลขศูนย์ครับเพราะฉะนั้นแปดบวกศูนย์ได้แปดทดกับอีกหนึ่งเป็นเก้าครับ ต่อไปครับ ห้าก็เหมือนกับเลขแปดครับจริงๆมีเลขศูนย์อยู่ที่หลัก ของตัวบวกเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเอาห้าบวกศูนย์หรือเราจะดึงลงมาเลยก็ได้ครับก็ได้เท่าเดิมได้เท่ากับห้า ข้อนี้ก็จะตอบครับ ห้าสิบเก้าล้านสี่หมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเก้าครับ มาสรุปเรื่องการบวกกันครับสรุปวิธีการตั้งบวกข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนโดยวางหลักให้ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้สำคัญนะครับให้นักเรียนวางหลักให้ตรงกัน ขั้นตอนที่สองครับเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนหลักหน่วยก็คือหลักที่อยู่ทางขวามือครับ และข้อที่สามครับหากผลบวกในหลักใดครบสิบหรือมากกว่าสิบ ให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้ายนะครับย้ำนะครับถ้าครบสิบหรือมากกว่าสิบก็ให้นักเรียนทดไปหลักทางซ้ายมือครับ สำหรับกิจกรรมประจำวันนะครับวันนี้คุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง ในเล่มแบบฝึกหัดสีขาวนะครับหน้า ยี่สิบสาม ส่งคุณครูครับนี่เป็นตัวอย่างของแบบฝึกหัดนะครับ ก็วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเรียนสำหรับนักเรียนนะครับก็ใครทำงานเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูได้ทางไลน์เลยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ